จีจี้นะคะหนึ่ง หก ลดสี่ เซตศูนย์ต่อ
สาม
ถูกต้องค่ะสอง ลดหนึ่ง สี่ เซตศูนย์ต่อ
ห้าค่ะ
ถูกต้องค่ะสี่ สี่ ลดหก เซตศูนย์ต่อ
สองค่ะ
ถูกต้องค่ะเจ็ด ลดสี่ หนึ่ง เซตศูนย์ต่อ
สี่ค่ะ
ถูกต้องค่ะสี่ ห้า ลดสี่ เซตศูนย์ต่อ
ห้า
ถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะ